ก็สวัสดีครับชาว พี โอ อี ทุกท่านเลย วันนี้ก็จะมา อธิบายบิว บิวที่ลงไปนะครับ ว่า มันเล่นยังไง เห็น skill เยอะๆแบบนี้คือ มัน auto เกือบทั้งหมดเลยนะครับ เห็น skill เยอะๆแบบนี้ auto เกือบทั้งหมดเลย จะมีแค่ skill นี้ skill นี้ skill นี้ไม่ auto นะครับ แล้วก็ skill นี้ไม่ auto ที่เหลือจะ เกือบเกือบ auto ไอ้พวกนี้นี่ auto นะ ก็คือหลักๆบิวนี้ก็คือ ไล่ลูกบอลแล้วก็กดคลิกขวา blink กด skill นี้ blink warp สายฟ้า blink ตามลูกบอล แล้วทีเนี้ยเราจะมี มือเวทจอมขมัง ได้มาจากกระทา Dueling Wand นะครับ ก็คือเราจะใส่ นี่บอลสายฟ้าลงไป แล้ววิธีทำงานที่จะให้ปกติแล้ว เราไล่ไปแล้วมันก็จะได้เก็บชาร์จใช่ไหม ผมตั้งเป็นตัว E นะ แล้วก็ไล่ใหม่มันก็จะเก็บเป็นหนึ่งชาร์จ อ่ะแล้วทีนี้เราจะไม่อยากกด E จะเป็น auto ทำยังไง ก็คือ อันดับแรกเลย ไปที่ตัวเลือกครับ แล้วก็ ไปตั้งคีย์บอร์ดต้องมี numpad นะครับ อันนี้แบบสำหรับจะสอนคีย์บอร์ดแบบ มี numpad ก่อน ก็คือตั้ง คือนี่ skill ที่ใช้จะตั้งเป็น num อย่างนี้ เห็นไหม ผมตั้งเป็นปุ่ม skill สิบเอ็ด num num สาม ปุ่ม skill สิบสอง num หนึ่ง skill สิบสาม num สอง มันจะอยู่ไหน มันจะกด control ค้าง มันจะอยู่ในนี้ เห็นไหม ทีนี้พอเรากด num สามเนี่ย มันก็จะออกเหมือนกัน นี่ออกเหมือนกัน อันนี้ผมกด num สามแล้วไม่ได้กดตัว E นะครับ อันนี้กด num สามนะ อ่า โอเค แล้วทีนี้เราอยากจะปล่อย auto ทำไง สำหรับคนที่มีคีย์บอร์ดนะครับ ให้กดเลขสามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ ไล่ไปก่อน ไล่ไล่เก็บชาร์จ แล้วก็กดสาม แล้วก็กดตัวนำ ตัวนำคือตัวไหน ตัวข้างบน นี่ครับ ให้เรากดสาม แล้วก็กดนี่ Num Lock ตัวนี้ กดสาม แล้วก็กด Num Lock ทีเนี้ยปุ่มตัวเลขเราจะใช้ไม่ได้ละ อันเนี้ยผมก็พิมพ์ไม่ได้ละ ปุ่มตัวลงตัวเลข มันก็เป็นขึ้นขึ้นลงลงนะ นะครับ นี่เลขสองอันนี้เลขแปดมันจะขึ้นลงแล้ว เพราะเราล็อกไว้ อ่ะแล้วพอมาดู ไล่ เห็นไหมไล่มันก็ออกอันนี้คือไม่ได้กดเลขสามเลยนะไล่มันก็ออก ครับสปริง เนี่ยถ้าเรากดคลิกขวาอย่างเดียว เห็นไหม ลูกบอลออกกดคลิกขวาให้ลูกบอลมันออกพอเราใช้ ใช้ skill ปุ๊บ บอลมันก็ออกนะครับ ใช้ skill อะไรก็ได้มันจะเก็บชาร์จอยู่แล้วบอลมันออก อันนี้เครื่องเริ่มติดเราก็วิ่งได้รัวๆแล้วมันก็ออกบ่อยๆ อ่ะอันนี้คือ skill หนึ่งนะ แต่ skill หนึ่งอ่ะผมจะไม่ได้ใช้ผมจะตั้ง skill นี้เป็น macro ก็คือถ้าจะกดเอาออกก็กดเลขสามอีกรอบหนึ่งแล้วก็กด Num Lock เหมือนเดิมอ่ะมันก็ไม่ทำงานแล้ว เห็นไหมมันก็ไม่ทำงานละ ผมจะมาตั้งใน macro ใช้เมาส์ Logitech นะครับ skill ที่สอนไปเมื่อกี้ เนี่ยผมจะตั้งใน macro เนี่ยเห็นไหมตั้ง delay ไว้ห้าร้อยตั้ง macro แล้วก็เป็นคลิกคลิกเมาส์กลางนะครับ P O E เนี่ยเป็นคลิกเมาส์กลาง ตั้งไว้ delay ห้าร้อยครับเพื่อที่จะไม่ให้เกมมันเด้ง และอีก skill นึงที่เขาถามกันคือ skill นี้ มนต์ธาตุ เหมือนกันเลยครับ แต่มนต์ธาตุเนี่ยเราต้องไปตีมอนมันถึงจะได้ชาร์จเนาะ แล้วก็ผมจะใช้ มน มนต์ธาตุเนี่ย ใช้เหมือนวิธีแรกเลยครับ วิธีที่ผม สอนไปเมื่อกี้ ลูกบอลเราจะใช้ macro นี่อ่ะอันนี้ผมกด macro ลูกบอลออกอ่ะ นะอันนี้ macro นะครับ แต่ถ้ามนตราก็จะใช้เป็นให้วิธีแรกเลยก็คือ ผมตั้งเป็น num หนึ่ง num สองอะไรก็ได้กดค้างแล้วก็กด Num Lock แค่นี้อ่ะเดี๋ยวเราไปลองใน map ดู เราไปลองใน map ดูนะ map นี้นะครับ โอ้โหเห็นได้นี่เลยแบบ เคลียร์มอนก่อนมาถึงมอนก็มาเลย
ยินดีด้วยนะ คุณได้ขวดเปล่า
โอเคมาเดี๋ยวเรามากด skill เรามากด skill set skill นะครับ ก็คือ อ่ะตอนนี้มันเต็มร้อยเห็นไหมหมดถ้ามนตาเราตีมอนมาเต็มร้อยใช่ไหมครับ เรากดเลขหนึ่งเลย ปั๊บอ่าออกปุ๊บ นำล็อกออก แล้วทีนี้เราก็กดตัวนำใหม่ให้ให้มันใช้ตัวเลขได้ แล้วเราก็มากด macro ตรงเมาส์กลาง อ่าแค่นี้เลย แล้วก็กดคลิกขวาค้างไอ้คลิกซ้าย ได้เลย คลิกขวาค้าง warp อย่างเดียวได้เลย เดี๋ยวมนตามันออก เห็นไหมครับ ออกแล้ว แล้วมนตาถ้ามันออกก็คือ เดี๋ยวผมจะไม่ใช้ cast on นะ ถ้ามันออก ถ้ามันออกมันจะมีสายฟ้าออกมา ใช้ cast on โอเค สตาร์ทเครื่องก่อน นี่ ถ้ามันจะมีไฟอยู่บนหัวก็คือ ถ้ามอนไปโดนเราสามารถบิงได้เลย นะครับ เราจะคลิกซ้ายหนึ่งทีแล้วก็ warp ไปก็ได้เห็นไหม มนตามันออกปุ๊บก็คือเราบิงได้เลย ไม่ต้อง warp ตามลูกบอล ไม่จำเป็นต้อง warp ลูกบอลได้ ก็เลยใส่มาด้วย วิธีการเล่น นะครับ ถ้ามี cast on มันก็ cast on ลงด้วย ไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลย
ออฟ tier สิบห้าระดับ rare
ก็ประมาณนี้วิธีใช้
หิน skill ดอก
นะครับ เห็นไหมมนตาดูเปอร์เซ็นต์ตรงมนตาก็ได้ครับว่ามันออก เห็นไหม มันออกตลอดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ เอาซ่อนไว้ข้างข้างข้างหลังหมดเลย
จะชิง จิเวลดอก
เห็นไหมครับ แล้วก็คือ ปกติแล้วถ้า map มันไม่โหดไม่อะไรมากผมจะใช้ spark เดิน spark ก็ทำเหมือนกันเนี่ยแหละ spark ก็ทำเหมือนกันเลย แค่เราเอาอันนี้มาอัตลุยเนี่ยมาไว้ ตรงนี้ แล้วผมก็เปลี่ยน skill ก็ แค่นี้เลย ก็เดินไล่ไปละ
แบบเพียงสิบห้าครับ
เห็นไหม เราจะใช้ warp ด้วยก็ได้ หรือเราจะปิด macro ไว้ลูกบอลนี้ก็ได้ ไม่ต้องใช้ เพราะเราใช้อันนี้แหละ ใช้แค่ ไอ้อันนี้อย่างเดียวก็พอ แต่มันจะขึ้นช้า
เขาหากันทั้งเซิร์ฟเก็บเลย
มนตา
ยินดีด้วยนะ คุณได้ขวดเปล่า
เศษเรเกิล
นะครับ แค่นี้เลย ก็คือมันพลิกแพลงได้นะ พลิกแพลงยังไง เราจะไม่ใช้ลูกบอล เราจะมาใช้ เอาอันนี้มาใส่ตรงมือจอมข้างหลังก็ได้ อะไรเงี้ย เอาอันนี้มาใส่เป็น spark เสริมอะไรก็ได้ ให้สายฟ้าออกเยอะๆ ทำได้หมดครับ ทุกบิว แล้วแต่คนชอบเล่น แล้วผมทำกันธาตุเต็มด้วยไง ไม่ต้องห่วง ตายยากแน่นอนครับ บิวนี้ แบกห้าบอสไหว แบกห้าบอสบีดไหว แบกห้าแต้มแปดไหว ไหวชิว เลือดก็เยอะ โลกพลังงานก็เยอะ ถ้าเลือดสักประมาณ สี่พัน ห้าพัน นี่จะแจ๋ว ผมปั้นได้ประมาณนี้แหละ แต่มันต้องเพิ่มงบไป นะครับ กำลังดี บิวนี้คือ
หิน skill drop
มอดที่ต้องกลัวในแผนที่เลยคือ คือเติมเลือดช้าครับ อ่า คูลดาวน์เลือดจะช้าขึ้นอะไรเงี้ย ดี ดีพลังงาน
Of Transportation ชั้นสูง ยินดีด้วยนะคุณได้ขวดเปล่า
ครับ ไม่ได้เจิมอะไร แล้วก็บิวนี้ไม่ได้ทำ Rarity ด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคุณได้ขวดเปล่า
ถ้าใครมีงบก็ทำ Rarity ได้
จอสาม
หิน Precursor
เศษเรเกิลกระดูกไก่ ยินดีด้วยนะ คุณได้ขวดเปล่า
มีแค่นี้เหรอ อบิทมีแค่นี้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆเลย แต่ถ้าใครแบบว่าใช้แค่ skill เดียว ใช้มือจอมขมัง skill เดียวอย่างเงี้ย ก็คือถ้ามี numpad ก็ใช้ numpad ได้นะครับ แต่พวกเป็นคีย์บอร์ดแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องไป ไปตั้งปุ่มเป็นตัวอักษรอะไรก็ได้ แล้วก็ตั้ง macro ตั้ง macro อย่างเงี้ย แล้วก็เป็น เอ่อ delay ห้าร้อย เพื่อที่จะไม่หลุดไม่เด้งออกจากเซิร์ฟนะครับ แค่นี้เลย ก็บิวผมทิ้งลิงก์ ดี โอ บี เอ้ย ลิงก์ macro ไว้ให้ข้างล่างแล้ว อันนี้คืออัปเดตล่าสุด กะว่าไม่คิดน่าจะเปลี่ยนของแล้วนะ นอกจากจะเปลี่ยนไปเล่น Comet ล้วนอะไรเงี้ย ไม่น่าเปลี่ยนแหละ ประมาณ ออกในรูปก็ประมาณ ตีแล้วก็คีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไล่ ศูนย์จุดสอง วิ ที่ทำพยายามทำคีย์ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ Comet มันออก Comet มันจะได้ออก ก็ประมาณนี้อ่ะเวลาจะตีบอส ตีบอสทำไง ถ้าสมมติเป็นบอสบีดตั้งเสาลดธาตุ แล้วก็วางน้ำแข็ง แต่เราต้องชาร์จอันนั้นมาก่อนนะ แล้วเราก็บิงอย่างเดียวเลย ปึ๊บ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  เม็ดก็ลงตาย แต่ถ้าตีบอสให้ใช้แค่มือจอมเข้ามา เพื่อที่จะใช้แค่ลูกบอลอันนี้อย่างเดียว ทำให้ดู สตาร์ทเครื่องหน้าบอสก่อนนะ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องเสร็จ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องปึ๊บ มาเด้ง เลือดเด้งแล้ว เลือดเด้ง สักหมื่นหนึ่ง ตั้ง แล้วก็กันธาตุ อ่ะ แล้วก็วางน้ำแข็งเลย แล้วก็วางลูกบอลด้วยก็ได้ แป๊บเดียวบอสตายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นี่ผมจะมี skill นี้เวลาฆ่าบอส มาใส่ตรงนี้ มันจะเพิ่ม damage มาหน่อยหนึ่ง แต่พื้นที่เราจะเล็กลง จะเล็กลง จะให้ดูว่ามันเล็กลงขนาดไหน เนี่ยมันลง เห็นไหมมันเล็ก แต่มันจะเพิ่ม damage เพราะว่าบอสมันมีตัวเดียวอยู่แล้วครับ เราใช้อันนี้เพิ่มความแรงขึ้น แค่นี้เลย แล้วก็สลับเอา หรือจะใช้แค่อันนี้อย่างเดียวเลยก็ได้ ไม่มีปัญหา เพราะมันก็เพิ่มมาไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็ ก็อัพ node ต่างกันใน macro เลยครับ ตาม macro เลย อัพตาม macro เลยครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน แล้วก็เลเวลตอนนี้เป็น เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก อะไรผมจะมาอัพโลพลังงานตรงนี้ เก้าสิบห้า ตรงนี้ เก้าสิบหก ตรงนี้ จบ โลพลังงานคุณก็จะเยอะขึ้น เนี่ยครับ ไม่มีอะไรเลย ก็ ก็น่าจะ เออ เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ ดูให้เข้าใจ นะครับ แต่วิธีเนี้ยวิธีกดนำเนี่ย มันใช้ได้ตั้งแต่ ดี โอ อี หนึ่งแล้ว นะครับ ผมไปดูฝรั่งมาเหมือนกัน ประมาณ ได้เราก็ได้มือแต่เราก็ไม่ได้กด แต่เราปิด จะปิดแล้ว เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เลย เดี๋ยวจะลงเดลิเนียมสบายครับบอสบีสบายบิวนี้ บิวถูกอยู่นะ ก็ประมาณร้อยร้อยนิดนิดไม่ถึงร้อยหมวกก็ไม่แพงแหวนก็ไม่แพง ลูกก็ประมาณสิบเอ็ดหรือไม่ก็เก้าดีวาย มันจะแพงแค่ถุงมือกับเท้านิดนึงเพราะว่า ผมเอา เป็นรูปพลังงานกับต้านธาตุให้มันเต็ม แค่เน้นโล่พลังงาน กับโบนัสขีอะไรเพิ่มของในรูให้มันไล่เร็วถุงมือ เอ่ออันนี้ ถ้าใครได้ดีกว่าผมก็ เลยเพราะว่าผมไม่มีธาตุเลยนะมีแต่แบบความเสียหายเวทแบบ ลืมๆเลย แล้วก็ใช้เวททุก skill ถ้าใครจะมาเล่นสายแบบว่า สาย Comet ล้วนสายสายฟ้าล้วนก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ไม่มีปัญหาเลยเลยผมก็ทำกระทาไว้ ตอนนี้อยู่ ในกระทาน้ำแข็งเอาไปลองแล้วครับใช้ได้เหมือนกันแต่ Lightning Warp จะเหลือ เหลือประมาณ สองแสน จาก ห้าแสน แต่ Comet จะแรงขึ้น นะครับ อันนี้แบบสายตีบอสเลย แรงออกบ่อย เจ็ดสิบ ดี วาย มาซื้อกันได้นะครับ ติดบาวติดสะสมแช่ด้วยแช่เร็วขึ้น ก็ประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว ถ้างงสงสัยตรงไหนพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวจะมาตอบนะ